ข้อที่ 9 เนี่ยเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง จากข้อกอไก่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เรามาดูว่ามันถูกหรือเปล่า จาก 1 ตรงนี้ก็คือ ตัวฐานเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ 0 ยกกำลัง 0 เนี่ยก็ได้ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนฐานเป็น 0.6 เนื่องจากว่าตัวฐานเนี่ย มันมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 ถ้าเราเอาเลขชี้กำลังมาเทียบกันเนี่ย เราต้องกลับเครื่องหมายอสมการ เราก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่งตรงนี้เป็นจริงข้อกอไก่เนี่ยก็ถูกต้อง ข้อขอไข่ จากตรงนี้เราเห็นว่าตัวฐานเนี่ยมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เลขชี้กำลังเอามาเทียบกันเนี่ยกับเครื่องหมายอสมการก็จะได้ตัวนี้ ซึ่งข้อขอไข่เนี่ยก็ถูกต้อง ข้อคอควาย ตัวเนี้ยเราพยายามทำให้มีจำนวนเต็มอยู่ ไม่ที่ฐานก็เลขหลังล็อก แต่อันเนี้ยทำฐานให้เป็นจำนวนเต็มมันจะง่ายกว่า จาก 0.2 เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น 5 ยกกำลังลบ 1 ได้ แล้วจากตรงเนี้ยเราก็ดึงไปไว้ข้างหน้าได้ตามสูตร ก็คือเราสามารถดึงเลขชี้กำลังของฐานเนี่ยไปไว้ข้างหน้า แต่จะเป็นตัวส่วน ตอนแรกเนี่ยจะได้เป็น 1 ส่วนลบ 1 ก็คือลบ 1 นั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาลบตัวเนี้ยไปเป็นเลขชี้กำลังของเลขหลังล็อกได้ แล้วเลขฐานล็อกเท่ากันและมากกว่า 1 เนี่ย เราเอาเลขหลังล็อกมาเทียบกันได้เลย โดยไม่ต้องกลับเครื่องหมายอสมการ ตรงนี้คิดเลขมาเนี่ยจะได้ 10 0.1 มากกว่า 10 เนี่ยเป็นเท็จ ข้อคอควายเนี่ยก็เลยผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ 9 จึงตอบตัวเลือกที่ 1 ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ ratcenter.com ด้วยนะครับ